สาธุ เมื่อคืนนี่ฝันเหมือนเห็นคนจะขึ้นบันได ขึ้นบันไดเหมือนเขาจะไปไหว้อีหยังจักอย่างหนึ่ง แล้วตัวเองนะมองเห็นหัวงูอยู่บนบันไดเป็นหัวงูสีขาว หัวงูเป็นสีขาว เฮาก็เลยตะโกนบอกเด็กน้อยที่อยู่บันไดว่าระวังเด้อ ระวังเด้อ ระวังเด้อ นั่นเห็นแล้ว เห็นเป็นหัวสีขาวๆ งูเด้อนั่นหัวสีขาวๆนะระวังเด้อ เพราะตั้งแต่เว้าแค่นั้นแหละ ตัวเองนี่ก็เลยแล่น แล่นหนีเพราะว่าย้านงูโตสีขาวๆ หัวขาวๆ อยู่หม่องบันไดนั่น พอตะแล่นหนีแล่นหนีก็มีคนเด็กน้อยสองสามคนนี่แหละก็พากันแล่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 น เพราะว่าเฮาตะโกนบอกว่างู งูหัวสีขาวๆ โตเฮานี่ก็แล่น แล่นแล่นแล่น บ่อยากให้งูตัวเนี้ยเห็นเจ้าของ เพราะว่างูน่ะโตใหญ่หลาย หัวใหญ่หลายอยู่ตรงบันได พอตั้งแต่เว้าแค่นั้นแหละ ระหว่างที่เจ้าของวิ่งอะ วิ่งหนีย้านงูอะ งูแผ่โตออกมา เป็นงูโตสีเขียว สีเขียว เขียวเหมือนเขียวใบตอง เขียวเหมือนใบตอง ตัวใหญ่มาก อยู่เทิงท้องฟ้าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่าต้นไม้อะ ตัวใหญ่ๆ เท่าต้นไม้ ตัวใหญ่ๆ เท่าเสา เหมือนเห็นเสาไฟฟ้าบ่คะ เสาไฟฟ้า เป็นเสาใหญ่ๆ อะ เป็นเสาใหญ่ๆ อะ แบบนั้นแหละ เป็นเสาใหญ่ๆ แบบนั้นอะ เพราะกลัวมาก กลัวงูตัวนี้ ย้านมาก เหมือนตัวเองจะไปหลบอยู่ซอกหินแบบนี้แหละ งูตัวนี้ชูมาข้ามหัว แต่เพิ่นเอาปากเพิ่นน่ะมาลูบข้างหลัง แล้วก็ลูบหัวแบบนี้แหละ แล้วก็ไป โอ้ย เด็กตื่นขึ้นมานี่ย้าน ย้านนึกว่าเจ้าของน่ะตาย เพราะว่าโชกเข้ามาน่ะ ในฝันน่ะ กูตายแท้ๆ กูตายแท้ๆ แต่เพิ่นกลับมาลูบข้างหลัง ลูบหัวแล้วเพิ่นก็ไป ตื่นมื้อเช้าขึ้นมาประมาณ 6 โมง ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ประมาณ 6 โมง หลังจากฝัน ประมาณ 6 โมงนี่แหละ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนที่คิด เป็นหยังคือฝันเห็นงู เมื่อคืนนี่นอน คิด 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 เพราะว่าอยากทำบุญหาอีพ่อ อยากทำบุญหาพ่อตัวเอง ค่าจ้างหมอลำ หรือว่าค่าทำบุญทำอิหยังมันรวบเบ็ดเสร็จอะ มันก็เยอะเหมือนกัน เฮาก็ตีไปก็เกือบเป็นล้านน่ะ ตีค่าใช้จ่าย ทีนี้ความที่เฮาคิดนะ เฮาคิดกับเรื่องจะทำบุญ เฮาอยากเฮ็ดให้มันดีๆ แล้วก็อยากให้คนที่เข้ามาดูหมอลำ อยากให้เพิ่นมีความสุข บ่อยากให้เพิ่นทะเลาะกัน บ่อยากให้เพิ่นตีกัน เฮาก็เลยภาวนาว่า ถ้าพ่อของเฮากับปู่ย่าของเฮาที่เพิ่นจะมีบุญกุศลตรงนี้ ก็ขอให้ได้บังเกิดขึ้น เพราะถ้ามันจะบังเกิดขึ้น เฮาก็บ่อยากได้รับ บ่อยากให้ผู้ใดมาได้รับปัญหา เช่น คนมาดู ต้องมาทะเลาะกัน มาตีกัน เฮาก็ไปนั่งคิด จะต้องจ้าง สห จะต้องมีตำรวจมากี่คน เพื่อให้มาดูแลคน บ่ให้มีการเมาแล้วทะเลาะกัน เมาแล้วตีกัน เพราะว่าอยากให้งานเนี่ยมันเป็นงานบุญ ทุกคนมาได้ฟังหมอลำ ได้เต้น ได้มีความสุข ได้เป็นคนอีสานที่ได้เฮ็ดบุญอย่างมีความสุข คือคิดนำคนที่สิมาเบิ่ง มาอยู่งานนำเจ้าของนะ มาเบิ่งงานกับเจ้าของน่ะหลาย ทีนี้ใจมันก็เลยคิดไป ถ้าแม่นเฮาได้เฮ็ดอีหลีนี่ ผีที่เพิ่นตายไป หรือว่าบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดให้พ่อเฮาไป คนที่ตายไปเพิ่นก็อาจจะเว้ากัน ผู้ใดมาทำบุญน้อ โอ้ย เพิ่นมาทำบุญหาพ่อใหญ่สำรอง พ่อใหญ่สิงห์ ย่าพันธุ์ คนที่ตายไปผีเพิ่นก็สิเว้ากันเป็นชื่อเสียงเรียงนามของพ่อเจ้าของ ของปู่ย่าตายายเจ้าของ ทีนี้สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ เพิ่นก็จะได้ลือซาว่า ผู้ใดจ้างหมอลำมาเบิ่งน้อ ชื่อผู้ใดน้อ ผู้ใดตายเพิ่นจ้างหมอลำมาทำบุญผู้ใด มันก็สิเป็นชื่อพ่อเฮา ชื่อปู่ ชื่อย่าเฮา แล้วก็ชื่อผู้ใดที่เป็นคนทำคนเฮ็ด สิ่งที่คิดคือตรงนี้ ใจมันประสงค์ส่ง ก็เลยถามตัวเองว่าส่ง มันก็เลยไปเป็นความฝันเช่นนั้น เหมือนกับเป็นนิมิตหมายที่ดีว่ามันจะต้องบังเกิดขึ้น แต่ถ้าจะบังเกิดขึ้น ลูกเป็นคนเป็นมนุษย์ ลูกมีธุรกิจ ลูกทำธุรกิจ ลูกทำงาน จู่ๆลูกจะมีเงินมาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เลยก็บ่ได้ ลูกก็ต้องเก็บเงิน ลูกก็อยากได้ธุรกิจของลูก ให้คนรู้จักสินค้าของลูก ให้คนรู้จักว่าลูกคือไผ อยากให้สินค้าของลูกตัวล้มช้าง ให้มันดังทั่วฟ้าเมืองไทย ลูกบ่ได้เฮ็ดโตล้มช้างมาแข่งขันกับผู้ใด ลูกเฮ็ดโตล้มช้าง เพื่อเป็นที่มันเป็นโตตนของลูก ถ้าโตล้มช้างมันจะดัง มันจะปัง ก็ให้มันดัง มันปัง ไปเหมือนกับที่เป็นตัวตนของลูก เป็นหนูนาสวีเดนแฟนเพจซะเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา เมื่อคืนนี่เว้าประมาณนี้แหละพี่น้อง เว้าประมาณนี้แหละ ขอให้โตล้มช้างของลูก ผู้ใดได้ทาน ผู้ใดได้กิน ก็ให้เพิ่นกลับมากินมาใช้ ให้เพิ่นเอ็นดูสินค้าของเขา ให้เพิ่นฮัก ให้ก้องดังไปทุกที่ทุกหม่อง ในชื่อเสียงในสินค้าของหนูนาสวีเดนแฟนเพจ ตามหนูนาสวีเดนแฟนเพจ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะ ขอให้เขาดังด้วยตัวของเขาเอง คิดก็เว้าไปของเจ้าของประมาณนี้แหละค่ะ สาธุ ถ้าฝันแบบนี้ก็ขอเป็นฝันที่ดี ฝันมีโชคมีลาภ ขอให้ความฝันของลูกเป็นความจริง ทุกๆคนที่เฮ็ดงานอยู่กับลูก ทุกๆคนที่เขาอยู่กับลูกก็ขอให้เขามีเงินมีทองจากโตร่มช้างของลูกเด้อ ท่านพญางูเจ้าค่ะ สาธุ ขอให้เป็นความจริง ทุกคนจะได้มีชีวิตที่ดี สาธุ